ช่วง Superfood Menu กับผลิตภัณฑ์เนธารี่
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกทำให้หลายคนป่วยกันง่ายขึ้นค่ะ ช่วง Superfood Menu กับ Nathary วันนี้นะคะ ขอนำเสนอเมนูเพิ่มภูมิต้านทานนะคะ ด้วย Superfood และ Superfruit กับเมนูที่มีชื่อว่า Lemon Kiwi Chia Pudding ค่ะ แค่มีน้ำนมอัลมอนด์2ถ้วย น้ำเลมอนครึ่งลูก น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ กีวีสีทองและสีเขียว และที่ขาดไม่ได้นะคะ Chia Seed ตราเนธารี่ค่ะ มาดูวิธีทำกันบ้างนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ใช้น้ำนมอัลมอนด์นะคะ เทลงไปค่ะ เสร็จแล้วเติมเมล็ด Chia Seed ลงไปผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วบีบเลมอนตามลงไปนะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินซีและเพิ่มรสชาติให้กับ Pudding ของเราค่ะ เติมความหวานด้วยน้ำผึ้งเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ ทิ้งไว้ 30 นาที เพื่อให้ Chia Seed ของเราพองตัวเต็มที่ค่ะ ผ่านไป 30 นาที Chia Seed ของเราจะพองตัวแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใส่ตัวกีวีสีทองลงไปก่อนนะคะ เพราะเราจะทำเป็น layer ให้สวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย chia pudding ของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกีวีสีเขียวนะคะซึ่งกีวีเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ จะช่วยเพิ่มให้ผิวสวย และต้านป่วยต้านหวัดได้ชะงัดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนู Lemon Kiwi Chia Pudding นะคะ แต่หัวใจสำคัญของเมนูนี้นะคะ อยู่ที่เมล็ด Chia Seed ค่ะ เพราะถือว่าเป็น superfood นะคะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณประโยชน์มากมายต่อร่างกายค่ะ ที่สำคัญคือเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กวัยเรียนไปจนถึงผู้สูงอายุเลยค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อย่าลืมเลือก Chia Seed ที่มีคุณภาพค่ะ เพื่อประโยชน์สูงสุดในการรับประทานนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Chia Seed นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะที่ 089 นะคะ 775 0837 ค่ะ และ 089 775 0847 นะคะ หรือว่า www.nathary.com ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Nathary นะคะ ที่ร่วมสนับสนุนให้คนไทยสุขภาพดีง่ายๆทุกวันค่ะ
ขอขอบคุณเนธารี่ Be Healthy by Nature ที่สุดเรื่องคุณภาพที่ 1 ด้าน Superfood โทร 0897750847